โยโยเฮ้ยส่งยังแบดแซดยังบ่อย ฮู้ฮู้ฮู้
แล้วก็ดูออกอะไร
ฮู้เฮ้ยเฮ้ยโยโยเฮ้ยเฮ้ย อ่า อ้าวสวัสดีน้องภพแล้วน้องภพ ทำไม <laughs> ทำไมใส่ชุดอย่างนี้อ่ะ
ก็เมื่อเมื่อก่อนนู้นหนูเคยไปซื้อชุด
ฮะ เหรอ
ใช่เมื่อก่อนนู้น
โอ
ปีก่อนนู้นปีก่อนเลยนะปีก่อน
้ ปีก่อนเลยเหรอครับ
ใช่ตอนตอนตอนหืนูเป็นเด็กอะตอนเคยไปเปลี่ยนชุดมา
อ ม ไปโอ้ยน้องภพเมื่อกี้เขาบอกว่า ธนาคารภพ
ธนาคาร
ธนาคารถูกปล้น
เอาบ้านใหม่อันเมื่อวานนั้นเลยอะ
เราก็ไม่รู้นะธนาคารอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอ้าป้าไปขึ้นรถเขาไหม
อืม
เนี่ยพาพาไป
เหรอ
ใช่
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าขับอันนี้ไปดีกว่า
ขับเลย
มอเตอร์ไซค์ไปซ้อนท้ายเลยน้องภพขึ้นเลยไป ไปแล้วครับไปเลยไปเลย
ไปเถอะ อันรถหนูก็ได้นะ
เออไม่ต้องไม่ต้องนี่นะรถป๊าป๊านี่แหละ อืม แฮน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 
ธนาคาร
ไหนอยู่ไหนธนาคาร
ที่ไหนก็ไม่รู้
อืม
ธนาคารไม่อยู่ไหน
ไม่รู้นะธนาคารอยู่ตรงไหนอ่ะ อืม
ธนาคาร
เขาบอกธนาคารอยู่
ที่บ้านเราเนี่ยที่ที่
โดนปล้นน่ะ
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูให้
สวัสดีเธอนี่โอ้โหมาเล่นสวนน้ำกันดีกว่าน้องภพ เราจอดเล่นสวนน้ำก่อนเดียว
เราต้องรีบไปช่วยเขา
เหรอ
ใช่ว่าเขาได้โดนปล้น
แล้วอยู่ไหนแล้วธนาคารนะ
ก็
เดี๋ยวก่อนนะ อืมอยู่ตรงไหนนะไป อืม แป๊บนึง เดี๋ยวขับไปดูก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่เปล่า อันนี้ศูนย์กีฬานะทุกคน
กีฬาอะไร
ไม่รู้กีฬาอะไร
กีฬาเตะบอล
ใช่เอาไปไม่ได้ไปไม่ได้ อันนี้อะไรอ่ะ
ทำไมขัดขัด
อันนี้อ๋อคิด
บ้าทำไมมาขัดขัด
อะไรขัดขัดครับ
เนี่ยเกมนะ
ไม่มันขัดอะไรหรอกไม่ขัดนะ
เนี่ย
อืมอันนี้มินิมาร์ท อ๋อถึงแล้วเหรอ อ๋อนี่ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ธนาคารนะอันนี้ศูนย์ธุรกิจ อืมขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันขึ้นไปดูสิ โอ้นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือบ้านบ้าน บ้านของแต่ละคนเนาะ เรายังไม่สร้างเนาะ
ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวน้องภพนั่งไปกับป๊าป๊าก่อนนะอืมตอนนี้เรากำลังหาธนาคารอยู่นะ ธนาคารอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวเฮ้ย
เอาป๊าไปยานโลกไหม มาเติมมันก่อนดิ
ตรงไหนครับเติมน้ำมัน
โอเคเติมเสร็จแล้ว
เติมเติมเติมเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ไปนะไปนะ
ไปเลย
เดี๋ยว
อ้าวลืมไปแล้วไปล้างรถก่อนดี
ไม่ล้างแล้วไม่ล้างแล้วครับ ไปเล่นสวนน้ำดีกว่า
ไม่ต้องรีบไปช่วยเขา
อ๋อปล่อยเขาก่อน
ใช่
เราไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนไปเล่นสวนน้ำก่อน เดี๋ยวป๊าไปเล่นสวนน้ำก่อนดีกว่า โอ
ไม่ต้องปล่อย้เขา
ไอตัวนี้มันคืออะไรเนี่ย เนี่ย
มันคือหุ่นยนต์
หุ่นยนต์ไปแล้ว ไปเลยครับ คือทรานส์ฟอร์เมอร์หรือเปล่า
ไปแล้วกดตรงนี้เลยดิ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ก็น่าจะขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้ ไปเล่นสวนน้ำกันดีกว่า
ป๊ามามาขึ้นจะพาไปสวนสัตว์
ขึ้นไหนครับ สวนสัตว์เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปนี่มาโดดโดดน้ำก่อน
ใช่
เอ้ย ดูนะครับ โอ้โห โอ้ โห โอ้ ดึงเอ้ยเออเอ้ยไม่ครับ เอาแล้วนะ พร้อมแล้วนะ สองโดดไปแล้
ดึ ง
วจุบ เออไปครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บก่อน เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เออ อ๋อไม่จมไปแล้วนะทุกคน จมมาดมมาดำมาดูกัน นี่อะไรอ่ะ
อาป้าถึงจะพาขึ้นรถไฟ พาขึ้นรถไฟแล้ว
อืม อืมอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเก็บเก็บเอาเก็บเอาเอาลงไปเก็บใหม่ น้องพบจะขึ้นรถไฟอ่ะพาป๊าป๊า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวป๊าป๊าดำลงไปก่อน อืม
อืมจะว่าแบบขึ้นไฟเนาะ
เดี๋ยวนะ ไป
ไปขึ้นไฟกันดูฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะ
ไปละขึ้นเลย
คือข้างหลังดิ
เอาครับไปครับ ไปเลยโอ้โหกำลังจะเล่นเลยอะยังเล่นไม่สนุกเลยไปครับ
ธนาคารไม่อยู่ ไม่อยู่
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาไปสิครับลูกพี่
เล่นดู
ไปสิครับ น้องพบ
เครื่องบิน
ไปไหนอ่ะ
ธนาคาร เออมันมีเครื่องบินนี่
ไม่มีเครื่องเครื่องบินเอาไปก่อนเร็วไปเร็ว เร็วเดี๋ยวป๊าป๊าจะลงนะครับ โอ้ โอ้นู่นไงนู่นไงนู่นไงเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนู้นไงน้องพบไปขึ้นไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ใช่ใช่
ถอยหลังมาใช่ไหม
ไปแล้วป๊าป๊าลงก่อนแล้วไปเร็ว ป๊าป๊าลงก่อนแล้วไปเร็ว เร็วลงมาหาป๊าป๊าเร็ว ไปขึ้นรถไอติมกัน โอ้ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย อ๋อ จะไปขึ้นเครื่องเฮลิคอปเตอร์ อ้าว ไป อ้าว อ้าว น้องภพ
อะไรอ่ะ
อืม นอนก่อน นอนพักผ่อนก่อน โอ้โห นอนริมทะเล
จะไปนะ
ไปเลย ไปด้วย ผมไปด้วยครับ ไปด้วย ไปไหนเนี่ย ไปใช่
บินไปแล้ว
โอเค ไปเลย อู
ป้าตาม
้ โอ้ ไปแล้ว โอ้โห มาถึงแล้วนะครับนี่ ว้าว จริง โอ้ ที่นี่เรือสำราญ โอ้ แล้วในนี้จะมีอะไรบ้างครับนี่ ไหนดูก่อนนะ อืม ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ โอ้ อ้าว เฮ้ย <laughs> นี่ ตามป๊าป๊ามานะ เข้าไปเดินเข้าไปใกล้ๆป้ายก่อน เบาเจาะ เออ มาแล้ว <laughs> โอ้
ที่ไหนเนี่ย
นี่แหละครับ อันนี้อะไรอะ ลิฟต์ เอ้ย บันไดเลื่อนนะครับ อ่ะ ไปดูดิ โอ้โห มีเพลงไหม มีเพลงไหม มีเพลงไหม
ว่าอาบน้ำ
อืม เป็นจะ นี่ รถเบรดนะครับ โอ้โห เป็นสเก็ตเท้าไฟอะไรประมาณนี้ครับ อืม เป็นไง เป็นไงครับ เป็นไงครับ เออ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ เป็นไง โอ้โห เท่อะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้
ไปจะกลับที่มันมีเครื่องบินแล้วอ่ะ
อ่าไป มา ไปไหนแล้วล่ะ น้องภพ มาดิ มาทางนี้ มาทางนี้ เข้า ต้องเข้าผ่านทางนี้ลูก ไปไหน หนูไปไหนครับ
ฉันไม่เข้าผ่านตรงนั้นดิ
มามา นี่ แล้วเราก็ไปขึ้นไปทางนู้นไง มาทางนี้เลย อันนี้คืออะไรอ่ะ คาเฟ่ลานกลางแจ้งเหรอ นี่เรากดนี่เลยครับ นี่กดข้างบนสุด เข้ามาใกล้ๆ อืม รอป๊าป๊าด้วยนะ ไป ขึ้นกลับกันดีกว่าเรา เราไปอยู่ในเมืองดีกว่า อยู่กลางทะเลไม่ได้ ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้ว นั่งเฮลิคอปเตอร์ตาม
ปะทำไมเราอยู่ ตามทะเลไม่ได้อะ
กัน อืม เดี๋ยวเรือ เรือสำราญล่มครับ <laughs> ไปแล้ว งบอยู่ไหน ไปยัง
มันยังบินอยู่เลย
อืม เขาก็บินอยู่นะครับ ไปไหนกันดีเราอะ
ป้า ผมว่าไปซื้อไอติมกันไหม
ไปซื้อติมกันดีกว่า ซื้อติมกิน
ขี่รถไปไหม
ซื้อติมกิน
วิ่งไปได้ไหม
ขี่รถไปดีกว่า ขี่รถแบบเท่ๆไปดีกว่า มอเตอร์ไซค์ไป เดี๋ยวสกูตเตอร์ดีกว่า เออ
อืมอืมอืม เราไปเที่ยวกันก่อน
กด ป๊อปคอร์นเหรอ
ได้ไอติมมัน ได้ไอติมเลย
ไป เดี๋ยวป๊าขับรถติมไปแล้ว ไปแล้วทุกคน
บ้านรอด้วยดิ
ไปไม่ได้อ่ะ
อืม
เขาไม่ให้ขับ นั่งได้อย่างเดียวอ่ะ น้องพบ
โอเคก็มา
อืม ไป ออกมา งั้นไม่ขับก็ได้ อยากไปเล่นเจ็ตสกีอ่ะ ไป น้องพบไปเล่นเจ็ตสกีกันดีกว่า
แต่มาเล่นตีแบบนี้แหละเนี่ยหนึ่ง
นะครับ
ใช่ ไม่เจ็บเลย
ไปแล้วนะ โอ้ย ไปคนละคันเร็ว คนละลำ คนละลำ
อ่ะเมื่อกี้ไม่เสียเลย
พร้อมยัง พร้อมยัง
นะ
สาม สอง ไป โอ้ เอื้อ อืม น้องพบอยู่ไหนอะ
ไปไป อืม
อุ้ย อุ้ย ทำไมมีเสียงงั้นอ่ะ น้องพบลงแล้วเหรอ
ไป มันตกเอง ลงไหนไม่ได้ด้วย
เหรอ เออ เออ มา ขุดทรายก่อน ขุดแล้วนะครับ แมป แมป โอ้ย เกิน เกิน อื
ป๊าป๊าหนู
ม เย้โหขุดเป็นนี่นะครับรถรถโอ้โหมืดแล้วตอนนี้มืดแล้วนะน้องภพ เอาใหม่ อืม โอ้ท่อ
ป๊ามาขึ้นรถหนูไหม
อืม
จะเป็นรถแบบแอร์
อื ม
ป๊ารถหนูจะเป็นรถแบบแอร์เป็นรถแบบแอร์
อื มเย้ ว้าวไปแล้วครับน้องภพไปไหน
ป๊าจะขี่รถป๊าป๊า ป๊าจะเอารถหนูไหมจะเอารถเป็นแบบแอร์เป็นรถกระบะเลยนะ
เอารถแบบแอร์รถกระบะเอาโอ้โหโอ้เท่อะ เท่อะ โอ้ ไปครับบนอ้าวอ้าวกระบะก็นั่งไม่ได้ด้วยนะ
โอเคป๊านั่ง
อืม นั่งได้แต่ข้างหน้าเนาะ อืม
ป๊านั่ง
ไป ครับให้ผมนั่งด้วยนะครับน้องภพอะ ขึ้นได้ไหมอ่ะ โอ้ เดี๋ยวไปขับใน ในถนนดีกว่าลูกไป โอ้ขับในถนน โดดลงมาแล้วเอา ไปไปเลย โอ้โหรถแรงอ่ะ เฮ้ย โอ้รถแรงมากเลยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เบรกเอ็ดว่ะโอ้ สุดยอดเลยอ่ะโอ้ เฮ้ย เอาดิ เอาดิ โอ้รถแรงเลี้ยวซ้าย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  ไปเลยไปเลยโหอันนี้เลี้ยวขวาละตรงไปตรงไป อืม สร้างบ้านเหรอ สร้างบ้านไปหาทำเลตรงนู้นดีกว่าใกล้ๆอ่ะถอยหลังไปอีกถอยหลัง ถอยหลัง สร้างสร้างเดี๋ยวถอยหลังไปถอยหลังไปเลย ถอยไปยาวๆเลยโอเคพอ นี่แหละเอาตรงนี้แหละพาลงก่อน เอ้ยอย่าชนฉันจ้า อย่าเหยียบฉัน นี่สร้างตรงนี้เลยดีกว่า เฮ้ย
เล่น
น้องพบน้องพบป๊าป๊าไปขึ้นบอลลูนก่อนเดี๋ยวเขามาสร้างนี่เออมา
ไม่ขึ้นได้
มามามาเร็ว ขึ้นบอลลูนกับป๊าป๊าดีกว่า
ทำไมป๊าค่อยมาสร้าง
เดี๋ยวเขามาสร้าง
ป๊ารอด้วยดิ
สร้างตอนไหนก็ได้บ้านอ่ะ
ป๊าหยุดก่อนนะ
หยุดก่อนเดี๋ยวป๊าป๊ารอ สามสองหนึ่งโดดขึ้นเร็ว เร็วมันติดแล้ว ไปแล้วเร็วๆ เอ้า เอ้า โอ้ เอาใหม่ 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 เอาขึ้นมา ขึ้นมานะ ขึ้นมาแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆเลยลูก เออ อืม เปิด อ่ะ โอเค เออ โอ้โห นั่งบอลลูนนะทุกคน
มันมันแต่งอะไรเลย
อันนี้นั่งบอลลูน
มันก็โดดลงเลยไหมมันมันเพราะว่ามันมีไฟมันร้อนด้วยนะ
เหรอ
ใช่
โอ้โห งั้น งั้นจะลงแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะขึ้นไปดูอ่ะ
ไม่ไปดูเลย
ป๊าป๊าขึ้นไปดูอ่ะ
ดิกระโดดลงเลยนะ
โอ้โห
ขึ้นไปดูทำไม
น้องพบจะโดดลงเหรอ
ใช่
โดดลงเลยงั้นอ่ะ
บ้าโดดลงได้ไหม
เดี๋ยวป๊าป๊าปิดแล้วกันนั่นอ่ะ โอเค ปิดนะ
ไปเลย
อืม ไปละ
กระโดดวะ
เออ เออ
บ้านอยู่ข้างล่างไปแล้ว
อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะ ไปแล้ว อืม ไปสร้างบ้านดีกว่า ไปเลย เออ
<laughs> เด็กฟังตีกระปับโอเคนะ
ได้เลย
เป็นกองที่ผมออกเลยนะ
นี่เนี่ยประมาณเจ้าที่นี้ ก่อนนะ เอาหลังไหนดีนะ
ด้านหลังนี้นะ
อืม เอาหลังใหญ่ๆไปเลย ฮะ บ้านน้องภพสร้างเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
อืม
หนูไว บ้านหนูไวไหม แล้วป้าบ้านหนูไวมาก
ครับ
ใช่
เอ๊ะ ไม่อะ ไม่ให้อ่ะ หลังนี้เขาไม่ให้ ต้องเป็น เอาหลังอื่น นี่ หลังนี้แล้วกัน โอ้ เป็นไง น้องภพ ดูบ้านของป๊าป๊าดิ โอ้โห
เอาเป็น